สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะ อันนี้ก็ ห้องน้ำสีเหลืองนะคะ หนึ่งเดียวในโคกหนองนา ที่มีโถส้วมสีเหลือง ด้านในก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะคะ ใช้แล้วค่ะดูด้านนอกก็สีเหลืองใสแจ๋ว มาดูตาอ่อน ตาอ่อนก็ทำครัวให้ ป้าไทยบ้าน อันนี้วางแก๊สเลยบ่ นี่
ทางที่เราทำกับข้าวทำขนมเลย
ทางขนมอ่ะ อ๋อระวางนี่เลยโต๊ะ
ปูเสือน้ำมันปูเสือน้ำมันให้หมด
อืม ปูเสือน้ำมันเลย
ใส่รองเท้าเข้าบ้าน
นะ
มัน มันหลวมมันซื้อมามันก็หลวมตักเลย
มันเป็นปลั๊กไอ้ของฝรั่ง
อ๋อ นี่ก็ประตูทางเข้าทางออก
ไอ้ปลั๊กไทยมันจะไม่ ต้องปลั๊กฝรั่งเสียบ อันนี้แน่นแล้วเสียบตู้เชื่อมมาแน่น
เนี่ย
เวลาเราทำขนมแบบทำสูงๆแบบนี้มันจะง่ายเนาะ
ปลั๊กมันเป็นปลั๊กฝรั่ง
แล้วทำฝาบ่
เอาใบไหม
<laughs> เอาผ้าใบเอาบ่
อ๋อว่าใบผมลองเอาลงดูแล้ว
อ๋อ อืม
เนี่ย
ลมไม่เข้า ตอนนี้หัวลมหนาวออกแล้ว
ทำกันประตูเลย
ที่โคกหนองนา แต่หัวลมหัวลมหนาวออกแล้วในวันนี้นะ
เอามือบึ๊บ บึ๊บบึ๊บมา
ลมหนาวพัดมา
เวลาเวลาป้าไทยบ้านไลฟ์สด ป้าไทยบ้านก็จะตั้งกล้องแบบนี้ แล้วก็จะส่อง ส่องนาแบบนี้ โอ้ท้อง ข้าวเหลืองอลาม ข้าวเขียว ข้าวเหลืองนี่แหละ
เห็นป้าบอกว่า
ผัก
ที่แรกบอกจะเกี่ยววันอาทิตย์ ไปไปมามาไม่ใช่วันอาทิตย์เกี่ยวก่อนเหรอ ถ้าเกี่ยวก่อนหนูก็ได้เกี่ยวแต่ถ้าถ้าเกี่ยววันอาทิตย์หนูไปก่อนเหรอ
เกี่ยวก่อนเลยนี่นะเนาะก็มันมัน มันนี่ก็พอแล้วนี่วันสองวันก็พอแล้วนี่
อืมจ้ะ เอาหมาลำมาเลย แล้วกระเป๋าน็อต
ลองมดมันไปเหยียบมันแล้วมันแตก
มดเยอะเลย เออทำกับข้าวขึ้นนะ
เหยียบแล้วแตกตื่น
ต้องหาน้ำมันเครื่องมาราดนะ
พยายามหาอะไรอะไม่เหยียบ บานพับประตูมันไม่ใช่สแตนเลส
โอ้กลัวกลัวมดมันขึ้นมาใช่ไหม
หนัก ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
เอา
มันจะฝืด
แล้วพูดถึงมดนี่พูดถึงบานประตู ปัดโถ
พยายามหา อะไรมัน
คนละเรื่องเลย
ซื้อซื้อ
เราว่ากลัวมดนะมันจะขึ้นมาเราจะเอาอะไรมาใส่
เจลบี
เออ
เจระบีเหรอ
โอ้มดนะลุงไปถ่ายมันเครื่องเห็นนะบอกให้พ่อแกกลับมา
เอานี่ก็ได้แป้งหมานะ บ้านค่อยนะเทแป้งหมาอ้อมบ้านเลย
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย มันกินมันก็ออกมันแม่นี่แหละแต่มันมันไม่เข้า แป้งหมาแป้งที่เราให้หมา ทำให้หมา
เอาอย่างไร
เสมอเสมอเนี่ยเสมอหลังเนี่ยเสมอหลัง
เสมอหลัง
จะเลยไปไหนอะ
อืม
เอาให้มันครบเลยทันไหม
ฮะ
เออเถิบมาป่ะ
อืม
ก็เถิบไปไม่ได้อะ เถิบไปงี้โหวเลย ต่อตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
มาก็ต่อตรงนี้
ว่าจะทำแค่นี้พ่อเธอเอ้ยพอแล้วเอาไปอีกเรื่อยๆเออจนเป็นบ้าน
เขาทำเองเออเองโอเอง งาน
เคย
อีก
เขาลอกทำไป
เลย
เป็น
เรื่อย
เคยเลยไม่เคยเลยอย่าอย่าอย่ามาทำเองเออเอง
ห้องอีกหลังหนึ่ง <laughs>
หนูบอกว่า เอาแค่ปิดตรงนั้นโล่งๆหมด
ทำนะมันเสร็จแล้วเนาะมันจะไม่ได้ทำหลายครั้ง
เอซีเมนมาบอกว่า
อืมทำนะ
ไปที่บ้านอยู่คนเดียวอ่ะทำไมไม่ตีระแนง
อืม
ตีระแนงแล้วก็เอากล้องมาสุดไม่ได้นะย่านะ
น้ำก็ติด น้ำมันติด
อ่าพอดีดินมันก็แห้งแล้วเกี่ยวได้แล้วนี่
นะ
วันหนึ่งวันสองวันนี้ก็เกี่ยวได้แล้วนี่ แค่ด้านด้านฝั่งนู้นนะมันมันมันเกี่ยวได้แล้ว
แต่ตรงนี้เขียวเลยย่านะ ฮะ
มันเกี่ยวได้แล้วถ้าเกี่ยวน่ะเกี่ยวได้แล้วเพราะมันวันสองวันก็เกี่ยวได้แล้วนี่
มันยังเขียวมันก็มีแล้วนะอย่าไปต้องจุดนะ
มันมันเขียวก็มีแต่ว่าตอนที่มันแดง
หน้าตรงนู้นก็ยังเขียวนะเห็นไหม
แต่ตรงแดงก็แดงมันเป็นแบบนี้แหละข้าวเจ้า
เออ เนี่ยเขียวนี่เขียวเลย
ถ้าถ้าจะให้จะให้มันสุกเกิน
นู่นเนี่ยมันเขียวเป็นหย่อมๆเห็นไหม
ถ้าจะให้มันเขียวถ้าจะให้มันแดงเลยมันก็หล่น
แต่ แต่บ้านผมว่าบ้านเขาเขียวอะนะเขียวยังไงเนี่ย
อ่าใช่พอนพอเกี่ยวแล้ว
เมาอย่างนี้ ย่าเขาเมา
มันไม่พอเกี่ยวแล้วนี่นะพอแล้วเพราะว่าข้าวเจ้าแล้วถ้ามันสุกเกินน่ะมันจะหล่นหมด เขาให้เกี่ยวเขียวๆแล้วก็ตัด ผู้ชายก็เทปูนผู้หญิงก็เกี่ยวข้าว ป้าจะเอารถหรือว่าเอาคนเอาคนเกี่ยวใช่ไหมเอาเราเกี่ยว
คน
เอาเราแหละเนาะเกี่ยวด้วยกัน
พี่นัทก็ยังคนเลย
อืม
เป็นล่า
วันนี้วันวันนี้วัน จันทร์ จันทร์อังคารพุธโอ้ยเกี่ยวโลด
ป้าบอกจะ ป้าบอกจะเกี่ยววันพุธ
เออเกี่ยววันพุธนั่นแหละดีแล้ว วันพุธเกี่ยวได้แล้ว
วันพุธตรงกับวัน ตรงกับวันเท่าไหร่สามสิบ
อืม
ติดน็อตนี่ไม่ติด
ไหนเนี่ย ไปเปิดน้ำดูว่าจะออกมาเจ้าของก่อนจะไม่ถึงบ้านเลยเหรอ
ยังไม่ได้เข้าไปห้องน้ำเลย
ดูดึงสายยางกว่าจะออกจากไอ้ป่านั่นโอ้โห
เมื่อกี้นี่ก็ไปเก็บเสื้อผ้าที่มันล้มมันในนาก็เก็บเสื้อผ้าเข้าไปไว้แล้วก็
โคตรเหนื่อยเลยย่า
ดึงแล้วก็กวาดบ้านกวาดบ้านอะไรบ้าน กวาดบ้านเสร็จแล้วก็ออกมานี่แหละ ดึงสายอันดึงสายยางออกนะเหรอ
อืม
ดึงสายยาง
สายยางออกจากตรงนั้นไง
โอ้ยมันป่ารก
หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ค่อย อืม
หนึ่งสองสาม
ค่อยขุดออกแล้วนั่นนะแต่กี้มันถมดิน
เออ
อืม เขาปรับดินแล้วเขาเทไปแล้วถมแล้วค่อยขุดออกสายยาง เพราะว่าทำไมมันไม่ออกแรงน้ำมันค่อย แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นกับมันเป็นกับอันไหนแต่
วันนี้หนู
แรง
หนูไปรดแล้ว
แรงหรือยังมันออกแรงเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ไม่แรงนะวันแรกแรงอยู่
อืมเมื่อก่อนน่ะมันจะแรงกว่านี้ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรมันค่อย
อืม
ตอนที่นี่แหละมันค่อยตอนที่ลุงพันธุ์
รดน้ำ
ลุงพันธุ์ทำนี่แหละเพราะว่าสงสัยมันจะมีตรงรั่วมันรั่ว
เนี่ย
ที่ลุงพันธุ์ตัดหญ้าแล้วมันได้ไปตัดท่อ ไม่รู้ว่าตัดท่อตรงไหนเดี๋ยวหาดู
หนูก็ไปบอกลุงนะว่าลุง น้ำมันไม่แรงเลย
อืมมันไม่แรง
ลุงเขาบอกให้เร่ง เร่งตัวนั้นจะเอาให้แรงอ่ะ
อืม
บอกอยู่
อู
ได้ห้นูเอาบ่อนู้นหนูได้เกี่ยวไอ้บ่อนี้
สวยเลย ดูสิ ดูสิด้านหลังเจ้าหนำเวลาลมพัดมานะ
มา
มันสวย
เสือมันเข้าไปไล่ในป่าข้าวทุกวัน
เหรอ ให้เสือสิเสือบุก
ป่าข้าว
บุกป่าข้าวทุกวันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ